จากเหตุลอบวางระเบิดในจังหวัดนราธิวาสค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ความมั่นคงจังหวัดนราธิวาสระบุผู้ต้องสงสัยลอบวางระเบิดยอมรับสารภาพพร้อมพาเจ้าหน้าที่ชี้จุดซ่อนวัตถุพยานในพื้นที่อำเภอระแงะเพื่อดำเนินการตรวจพิสูจน์ตามกฎหมายค่ะ จากการขยายผลตามกรรมวิธีซักถามของศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก โดยการซักถามนายลูกมันอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งถูกควบคุมตัวเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องประกอบในรถยนต์เก๋งบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลศาลาใหม่ พื้นที่บ้านโคกมะเฟืองหมู่ที่หนึ่ง ตำบลศาลาใหม่ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสจากการซักถามเพิ่มเติมนายลูกมันยอมรับสารภาพว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุดังกล่าวและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายเหตุการณ์ด้วยกันค่ะนอกจากนี้ยังได้นำวัตถุพยานไปหลบซ่อนในพื้นที่ตำบลบงอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสอีกจำนวนสองแห่งด้วย
และล่าสุดเมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกาค่ะ หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ สิบ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรระแงะค่ะ ก็ได้มีการนำตัวนายลูกมันนะคะ ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยนี่แหละ ไปชี้จุดที่ซ่อนวัตถุพยานเพิ่มเติมทั้งสองจุดค่ะ ประกอบไปด้วยจุดที่หนึ่งนะคะ อยู่บริเวณบ้านกลูโค หรือว่าบ้านย่อยลาแป หมู่ที่สอง ตำบลบองอ อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบจอบขุดนะคะ ตั้งอยู่บริเวณคูน้ำข้างหลุม แล้วก็มีการปักไม้เอาไว้นะคะ เป็นการทำเครื่องหมายนั่นเอง ส่วนจุดที่สองค่ะ ห่างจากจุดที่หนึ่งประมาณ สามร้อยสิบ เมตร จากการตรวจสอบก็พบถังสีฟ้านะคะ ถูกฝังเอาไว้ใต้ดิน แล้วก็ภายในถังค่ะ มีวัตถุพยานต่างๆ เช่น กระสุนปืนหลายขนาด แล้วก็มีระเบิดแสวงเครื่องค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บรวบรวมวัตถุพยานทั้งหมด เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ตามกระบวนการ และภายหลังเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี นะคะ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็เป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมาย ทั้งการรวบรวมพยานหลักฐาน การสอบสวน แล้วก็การซักถามผู้ต้องหาค่ะ ดำเนินการภายใต้หลักนิติธรรม ความเป็นธรรม และความโปร่งใส เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายนั่นเองนะคะ